นมัสการครับปู่ครับ
เจริญพรเด้อ บุญ พารวย
ครับบุญพารวยบุญพาโชคครับปู่ครับ
บุญพารวยบุญพาโชค
ครับลังวดกับผ้าหงายหลังขึ้นกัน
เออ เหมือน
แล้วแต่
อันนี้ก็เป็นเลขกันนั่นนะ
เรียกหยังล่ะปู่
เลขญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาอยู่จุกกองสลาก
ห้วยแม่นแล้วบ่วันนี้ปู่
เขาก็โทรมา แต่ว่าโดนแล้วกับ บ่ได้โทรหาปู่บัดนี้เขาโทรมามื้อนี้นะเขาโทรมาบอกว่า เขาโทรมาบอกให้ อัดเต็มที่รถไว้แล้ว
อัดเต็มที่เลยบ่ปู่บัดนี้
ระวังสั่นเขาว่าให้อัด
แต่ว่าวงในกองสลากเรียกรับกองสลากคุณตัวนี้เนาะ
ลูกศิษย์ลูกหาหลายนี่เนี่ยอยู่ข้างนอกอยู่ข้างในก็มี
โอ้เขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่หั่นก็มีเนาะ
ซุ่มเฮ็ดงานนั่นแหละ
ครับผม
ผมก็ดิ่ง มันหลุดออกจาก มามันหลุดออกจากกองสลากมา เพิ่นไหนมานี่บ่หลายตัวเด้ให้สองตัว
ให้สองหาง
ผมให้หางเดียว
ให้สองตัว ให้สองตัวคือหางเดียวหมายความว่าไงปู่ผมงงนี่เด้อ
โอ้ แล้วก็มา
ให้สองคู่บ่
เพิ่นไหนมาเพิ่นไหนมา เพิ่นไหนมานี่เก้า แล้วก็ห้าไหม
โอ้ให้เลขเก้ากับเลขห้ามา
เท่านี้แม่ได้สองตัว
เอ้า แล้วจับคู่กันเลยบ่ปู่ เก้ากับห้านี่จับคู่กันมาเลยบ่
เพิ่นว่าจับคู่ก็ได้แต่ว่า มัน ตามที่เพิ่นบอกว่าเพิ่นว่าเป็นเลขวิ่งก็ได้
เป็นเลขวิ่งหาคู่ใช้เอาแต่ว่าหมายถึงว่าสองตัวนี้ที่สามารถจับคู่กันก็ได้แล้วแต่ผู้มัก
เพิ่นว่าสั่นล่ะก็เลยว่าเดี๋ยวผู้ที่จับให้ FC เด้อเราที่จับแบบนี้สิถึงบ่เนาะว่า
เอาลองว่าดูมันหน่อยปู่คันสมมุติว่าปู่จับนี่ที่จับลักษณะใด
เก้ามา เก้ามานี่ผู้ที่จับ97
นะกันปู่
92ไปเสียแล้วก็หัว แล้วก็ว่า ถือใจ จับเป็นเด้อ ตอนนี้ห้านี่ ห้าที่จับอยู่ได้ห้าเนี่ยเนาะ57แล้วก็35
คันเก้ามาตัวใดกับปู่ว่าไม่ดู
ไม่นะ 79
คันมา
92มาเก้าสี่ได้บ่ได้
97กับ92บ่ปู่
วางเสร็จแล้วเราก็หัว แล้วก็ว่า จับติดใจติดใจติดใจหลวงปู่ติดใจมันอันแล้วแถวนี้
ครับ อืม
นู่นนี่วันนี้ปัญหามานี่35
35
ครับ75
35กับ75เนาะปู่ละ
กันจังซี่วันแรกก็ว่า ไปถือก็เห็น
โอ้โก้ปานห่านตัวนี้แนวนี้
ตัวนี้เล่นได้ว่าตัวนี้ตัว59นี่ ให้เล่นได้บ่นี่ เพิ่นเอาเพิ่นอัดแล้วอัดบ่คักหรอก
โอ้เฉพาะ59นี่อัดแล้วอัดเต็มเหนียวแล้ว
อัดถึงเนี่ยแล้วว่า
อืม มา
เรียกว่าเลขอยู่ภายใน เขาคุยกันเขาสิให้ออก เขาว่า ลอกให้มันออกกัน ได้กัน นายกว่าซั่นเนี่ย
โอ้
เราเว้ยพศเราสิ
ครับ
เอาอย่างนี้ไปกันนะว่า คน จุดเมืองหลายอยู่หนู
<laughs>
คนถึงไม่มีที่กินแค่นี้ อันไหนก็แพงแพงไปหมดอันไหนก็แพง
ครับ
น้ำมัน300ได้6 ลิตร
โอ้แพงคักอยู่นี่น้ำมันก็ได้ให้ว่าผมจนบ่ไปไกลนะเดี๋ยวนี้ไป ไกลก็ไปบ่ได้ไปน้ำมันแพงหลายมันก็โอ้ยเติมบ่ชนะบ่ หวาดบ่ไหวปู่เอ้ย
บ่ว่าเดี๋ยว
อืม แต่ว่า
เพราะว่า ก็เอาตัวนี้ละตัวที่เพิ่นบอกมาน่ะเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็ว่าแต่เจ้าหลวงปู่สิ ให้แอดมินเพิ่นแล้วว่าซั่น
ครับ นะก็ลองเบิ่งเนาะปู่เนาะ
แต่ว่า บ่แพงบ่ดอก โอ้ยบ่แพงดอกแนวมื้อนี้แพงบ่เป็นดอกหลวงปู่ ตักกินผู้เดียวมันเป็นปอบว่าซั่น
<laughs>
ผมว่าเนาะ
เออ
แนวบ่ได้เพิ่นคนนั่น อุดรนี่ไหม
โอ้ ครับผมคนอุดรกับบ้านผมตัวนี้
แต่แล้วผมเพิ่นจับนี่
โอ้อุดรกุดจับ
เพิ่นไปงาน เพิ่นไปงานอยู่ในกองสลาก
อืม
จำพวก ขนของคนยังนี่ล่ะ
อืมเพิ่นก็สิได้ยินนำกันผู้นั้นเว้าผู้นี้เว้าดีเนาะ
เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ในหั่นเพิ่นถือคุ้งปัดว่าหั่นนี่เพิ่นก็เบิ่งคลิปของหลวงปู่ว่า หลวงปู่นี่เคยไปอยู่นั่นเพิ่นกูจับเพิ่น
ครับ
สมัยตะกี้อยู่ก็จับเจ้ามือเขาได้ข่าวน้ำข่าว
<laughs>
แต่ว่าวันนี้ เหมือนเพิ่นได้ว่าเดี๋ยวเบิ่งคลิปของหลวงปู่ว่า สูตรของ โอ้ เขาแล้วเขากับเลขกันที่ปล่อยมามันมีเก้ามันมีหาอยู่
ครับ
จับใจเลยนะเพิ่นว่าแล้วเพิ่นก็บอกว่าให้จับใจ
ครับ
หาใจเลยผมว่าหาใจก็เอาตัวเดียวโคโลเลยว่าซั่น
ครับผม
ก็เลยคือน้องโยมพอก็เลยโทรไปบอก
โอ้ยสาธุปู่เอ้ย อืม
มันเรียกกันได้กันหลายคนนะคันว่าเรียกกันไปติดตามมึงเรียกกัน
ครับ
นี่แนะนำมันเว้ยแต่ว่านี่แนะนำกดไปว่าหยังว่าได้ซ้ำงวดนี่ว่าซั่น
<laughs>
คุยกันโอ้กูบ่ได้ว่าซั่นได้แต่อันน้ำมนต์10มันก็10กับ11
ได้10กับ11ทน
มันก็บ่มีห่างมันก็บ่แน่นอนอาจสิออกก็ได้ก็ละ
ครับผม
แต่ว่า เลข ในสูตรที่มองเห็นอยู่นี่ เอาตามสูตรนั่นหรือเอาตามที่ แต่ขอนมากมามันอยู่หมู่เดียวนะ
ครับผม
35
ไม่สามหางแม่นนี่ปู่
65 35อยู่ในสูตรแล้วสูตร6ตัวไหม
โอ้ สามหาสูตรหกตัวสูตรไอ้นั่นบ่ปู่
ครับ สูตร6ตัวนี่แหละมันมี
บ่แม่นสูตร600,000ตัว
สูตร600,000นี่มันเป็น79กับ
โอ
75กับ้ 2ตัว
ครับผม
เราก็ว่าซื้อไว้เด้ซื้อไว้หลวงปู่ไว้คือกันแล้วเราก็ว่า ซื้อไว้ว่าก็ถึงเป็น400,000หมดเนาะ
ครับ
ว่า คือ เพิ่นสิฟังจับจุดไหม
ครับ
คุยกันกับอัน แอดมินนี่สิเพิ่นว่าเพิ่นสิฟังนี่เพิ่นสิฟังจับจุด ของหลวงปู่งวดนั้น19กับ29ยังมีหน่อยๆตัวนึงว่าซั่น
ครับ
นึกเอาเด้อว่าซั่น อันบ่ได้ปล่อยมาให้หลวงปู่ว่านั้นเพิ่นก็ถือกันเนี่ย
โอ้
ถ้า9กับ1ไง
ครับ
มันก็กอดข้อกันมานี่เพิ่นว่ามันกอดข้อกันมาก็ได้ว่าซั่น
อืม
95มันเคยออกต้น59มันเคยออกดูเนี่ย
ครับผม
มันเคยเดินอยู่กันมันก็เลขมันนี่มันเลขมันเดินดีอยู่
ครับ
ป่านนี้ ก็เลย คนโทรมาเนี่ยก็ได้ว่า วิ่ง9กับ5
ครับ
มันเป็นเลขวิ่งไว้ครับคนมา อันว่านั่นก็กอดข้อกันก็คือ59เม็ดเดียวล่างว่าซั่น้
โอ คันที่กอดข้อกันนี่เป็นหาเก้าเน้นล่างเลยวันต่อไป
เพิ่นว่ากันล่ะ
อันที่เป็น97 92 93 9 7หางสิคืออาจจะเป็นบนได้ล่างได้สิบ่ปู
เป็นบนเป็นล่างได้เป็นอันนี้ไปจับใส่เพิ่นซื้อจับของจับไปใส่ของเพิ่นไหม
ครับผมครับ
จับบ่หลายดอกจับกันจับหลายมันหลายเลยคันรูดเนาะ
ครับ
จับบ่รูดให้เอาแค่79กับ 92เหมือนสิเหรอ
ครับผม
อันนึงก็75กับ35
ครับ
ซ้ำนี่ล่ะบ่หลายเอาอันนี้ กับที่เพิ่นอยากซื้อน้ำมาจากเพิ่นอยากเสี่ยงโชค
ครับ
ลอตเตอรี่
มาปูสร้างเป็นบ่เมื่อคืนนี่ฝันได้เลข14แม่ปู
ว้ายข้างว่าแต่น้องมัน มาถึงใจก็มันเจ็บบุคคลก็มัน
ฝันได้เลข14ฝันได้ทั้งบนทั้งล่างอ่ะล่ะเขามาบอกทั้งบนทั้งล่างเมื่อคืนนี่นั่นปีนี้นะผมก็บ่ฝันเด้อ
โอ้ย โอ้ยสาธุออกได้ไหมเนาะออกตัวนี้เด้อขนมตัวนี้ก็บ่เสียใจหรอกเพราะว่าเลข
ครับ
กันนั่นเขาเจ้าเลขกันเสียบุคคลคันออกตัวนี้แล้วเขาเจ้าก็ดี
ครับ
โอ้ยจิ้วผู้หาได้เนี่ย
นอนฝันไปว่ามันสองอีหยังนี่แหละหมายถึงว่าในส่วนของสามตัวบนนะจักแม่นสองอีหยังผมเจอบ่ได้ลุกขึ้นมานั่งคืนอยู่เป็น30นาทีเมื่อคืนนี่ จำบ่ได้
ว่ามัน
จำได้แต่ 14อย่างเดียว
92 อืม
มาเฮือแม่นสิแม่น14อีหลีซะบ่สิเมียนไว้จัก100ตัวซะบ่น้อซั่นดอก
อืม มันก็บ่แน่นะโยมพ่อบ่ ของบ่มีแต่ว่าตามที่ตีกองสลาก มันงัวสีเขา
ครับ
คู่นึงนี่ละ ตีเขาได้
โอ้
บาดนี้ตีมาซ้ำมา14ลางมาซ้ำโอ้ย
งัวสี่เขา
หาซื้อเรื่องหาซื้อ14บ่มีอยู่นี่
ครับ
โอ้โหมันไปดิ
มันสิออกอีหลีบ่จ๋านะ มันมีทั้งบนทั้งล่างเนาะมันก็มีโอกาสเป็นไปได้คือว่าล่ะปู่เนาะ
ก็ได้กับมันใจ อยู่ละเลข14กับ37อันเลขหัวข้อแล้ว
ครับผมครับ
ก็เลขกันนี่ก็เลขปืนนะเจ้าดอกเลขเขาเจ้าให้มากก็เลย อยากบอกน้ำมือกันล่ะอักเอาผู้เดียวบ่ได้ อักไว้บ่ได้
ผมบ่เชื่อว่าปู่สิอักดอกปู่เป็นผู้โผดผู้ผายก็คักเนาะสิอักจังไหน
มันก็ว่า
เชือกผูกคอบ่ได้
แต่ว่ามันก็วนก็ว่า
เนี่ยมันบ่เป็นตาอยู่
บ่เป็นแต่อยู่
<laughs>
ได้กดไปหาแบบเมื่อนี้เนี่ยเพิ่นมาว่า คำเนี่ยบางเงินกดตาดอยู่ไหม
โอ้ยสาธุปู่เอ้ยแบ่งปัน จะเป็นบุญเป็นกุศลนะกับปู่หั่นล่ะแบ่งปันไปก็ได้ผู้ขาก็มีตั้งแต่เป็นปากเง่าตาเง่าให้ซื่อๆเด้
เออ มันยังบ่คิดไปไหนยังพอ เออว่าอะไรครับที่หมดประเทศนี่เพิ่นได้ลงเบิ่งคนไร้คนแให้
ครับ
โยมพอโอ้ยนี่ที่คือนี่มีเงินซื้อปลาทูซื้อ หมูป่านักเลง
ฝนตกแล้ว
อืม
เก็บประจำกินเนี่ย
ครับ